เส้นทางสายไหม คลื่นความร้อนที่มีชื่อว่าทูลูฟาน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจุดที่ร้อนที่สุดบนเส้นทางสายไหมคือทูลูฟาน ช่วงฤดูร้อนกลางเดือนสิงหาคมคณะสำรวจร่วมจีนญี่ปุ่นมาถึงสถานที่ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกขนานนามว่าธรณีเพลิง ที่ราบแอ่งกระทะทูลูฟานอยู่ใกล้กับจุดเริ่มต้นของเส้นทางสายไหมซึ่งเริ่มที่เทียนซานเชื่อมระหว่างทิวเขาเทียนซานกับทะเลทรายทาคลามาคาน ข้ามผ่านไปยังกึ่งกลางของดินแดนด้านตะวันตก เปลวแดดเต้นระยิบบนที่ราบซึ่งทอดตัวไปยังตะวันออกของทิวเขาเทียนซาน อุณหภูมิเฉลี่ยในหน้าร้อนนี้อยู่ราว100องศาฟาเรนไฮต์หรือราว40องศาเซลเซียส เรากำลังมุ่งหน้าไปยังทะเลสาบไอติ้งซึ่งอยู่ใกล้กับส่วนที่ต่ำที่สุดของที่ราบลุ่มนี้ ถ้าไม่นับเดดซีในตะวันออกกลางแล้วทะเลสาบไอติ้งถือว่าเป็นทะเลสาบที่ที่อยู่ต่ำที่สุดในโลก
现在到了多少？
现在
到了140。
何フィートある？
ちょっと待ってくださいよ。メートルに換算しますから。150メーターちょっとですね。
เครื่องวัดของเราอ่านได้
150 多公尺。那么我们现在试一试下去吧。
154 เมตรต่ำกว่าระดับน้ำทะเล
一会儿我们下去看一看，看看能不能走多远。
啊，
看看能走多远。
後で入ってどこまで行けるかやってみようって。
แต่ที่เราเห็นนั้นดูคล้ายผืนทรายที่กว้างใหญ่ไพศาล เห็นได้ชัดว่าทะเลสาบมหึมานี้ได้เหือดแห้งไปแล้ว แต่เมื่อเราผูกเชือกไว้รอบเอวแล้วย่ำลงไปบนทราย น้ำโคลนร้อนเฉอะแฉะก็ทะลักขึ้นมาทุกก้าวที่เราเหยียบลงไป มันเคยเป็นทะเลสาบแน่นอน จริงๆแล้วมันเป็นจุดที่อันตรายอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะใช้แรงมากเท่าไหร่คุณจะไม่รู้สึกว่าเหนียวตัวเลยเพราะเมื่อใดที่เหงื่อออกมันก็จะระเหยไปทันที ที่นี่อากาศแห้งมากปริมาณฝนใน1ปีวัดได้เพียง1 นิ้วครึ่งเท่านั้น ทูลูฟานเคยเป็นชุมทางสำคัญซึ่งอยู่ตรงรอยต่อของเส้นทางสายไหม ซึ่งพาดผ่านทางเหนือและทางใต้ของทิวเขาเทียนซาน และในปัจจุบันก็ยังมีความสำคัญอยู่เช่นเดิม ทูลูฟานมีประชากร 170,000 คน70%เป็นชนเผ่าอุยกูร์ พวกนี้สืบเชื้อสายมาจากชนเผ่าเร่ร่อนที่เคยอยู่บนทุ่งหญ้ามองโกเลีย ราวศตวรรษที่ 9 หรือ 10 พวกอุยกูร์อพยพมาอยู่ที่โอเอซิสในดินแดนตะวันตกและกลายเป็นเกษตรกร คนส่วนใหญ่ของที่นี่เป็นชาวมุสลิม นี่คือโรงภาพยนตร์ซึ่งอยู่บนถนนสายหลัก ละครและภาพยนตร์เป็นสิ่งให้ความบันเทิงเพียงสองอย่างที่มีในทูลูฟาน เมื่อเข้าไปข้างในเราก็เห็นว่ามันไม่มีหลังคา เนื่องจากฝนแทบไม่ตกเลย หลังคาจึงไม่จำเป็น แม้แต่ตอนกลางคืน อุณหภูมิของที่นี่ก็ไม่เคยต่ำกว่า 30 องศาเซลเซียส หรือ 80 องศาฟาเรนไฮต์ ดังนั้นเพื่อจะหลบร้อน ผู้คนจะพากันนอนบนหลังคาหรือในสวนใต้แสงจันทร์ พวกเขาใช้ชีวิตกลางแจ้งแบบนี้มานาน ตั้งแต่เริ่มใช้ชีวิตแบบชนเผ่าเร่ร่อน เทือกเขาสีแดงเรื่อทอดตัวยาวราว6 ไมล์หรือ10 กิโลเมตรทางตะวันออกของเมือง และเคยเป็นที่หวั่นกลัวของนักเดินทางด้วยไอร้อนที่ระอุขึ้นมาจากลาดเขาผู้คนจึงเรียกมันว่าภูเขาเพลิง เมื่อเปลวแดดเริ่มเต้นระยิบระยับอุณหภูมิที่พื้นดินก็สูงเหลือเชื่อถึง 80 องศาเซลเซียส หรือ 150 องศาฟาเรนไฮต์ ไม่มีใครคิดจะปีนเขาแห่งนี้ ในศตวรรษที่ 7 สมัยราชวงศ์ถังมีพระจีนรูปหนึ่งนามว่าพระถังซัมจั๋ง ได้จารึกไปยังอินเดียโดยเริ่มต้นณที่ราบเชิงเขานี้ในสมัยนั้นมีกฎห้ามชาวจีนเดินทางออกนอกประเทศ ดังนั้นพระถังซัมจั๋งจึงแอบเดินทางจากฉางอานซึ่งเป็นเมืองหลวงและมาถึงที่นี่ในอีก6 เดือนต่อมา ในสมัยนั้นตรงนี้ถูกเรียกว่าเกาชาง ปกครองโดยชนเผ่าฮั่น ที่ซึ่งเคยเป็นเมืองหลวงของเกาชางนี้ ยังปรากฏร่องรอยแห่งความรุ่งเรืองในอดีตให้เห็นเมื่อ 1,300 ปีที่แล้วพระถังซัมจั๋งมาถึงที่นี่หลังจากการเดินทางที่ลำบากตรากตรำจากเมืองหลวง เมืองนี้ทอดตัวอยู่หลังกำแพงขนาด 1.5 ตารางกิโลเมตร มีความสูง 40 ฟุต นี่คือซากปรักหักพังที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ซึ่งพบบนเส้นทางสายไหมในปัจจุบัน สมัยก่อนคริสตกาลจักรพรรดิจีนใช้ทูลูฟานเป็นฐานทัพสำหรับเข้ารุกรานดินแดนทางตะวันตก หลังจากนั้นเมื่อจีนถูกก่อกวนด้วยสงครามกลางเมืองในช่วงคริสต์ศักราช 5 เกาชางจึงกลับเป็นอิสระอีกครั้งหนึ่ง เกาชางเป็นเมืองพุทธและอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงของจีน และกระทั่งตอนนี้ท่ามกลางเศษซากปรักหักพังของปราสาทเรายังมองเห็นสถูปหรือเจดีย์โบราณและซากวัดที่ยังเหลือบันไดไว้ให้เห็น ในครั้งก่อนนั้นในเกาชางไม่ได้มีแต่เพียงวัดของชาวพุทธเท่านั้นแต่ยังมีวัดของศาสนาบูชาไฟ ศาสนามานิคีเนสตอเรียนคริสเตียนและอื่นๆศาสนาเหล่านี้ล้วนมาจากทางตะวันตกแต่น่าจะเป็นอะไรที่ประหลาดมากสำหรับผู้คนในสมัยนั้น กระทั่งศตวรรษที่ 7 เมื่อพระถังซัมจั๋งมาถึงเกาชางเจริญถึงขีดสุด ท่านได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากกษัตริย์ทั้งที่จีนมีอคติต่อการเดินทางของท่าน พระถังซัมจั๋งพักอยู่นานร่วมเดือนทุกวันจะมีผู้คนมาฟังท่านเทศน์เรื่องพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แม้ว่าพระถังซัมจั๋งจะมีอายุเพียง 27 ปี ท่านก็ไม่มีเวลามองหาศาสนาแปลกๆอื่นๆ ภารกิจของท่านคือการไปนำเอาพระไตรปิฎกอันศักดิ์สิทธิ์จากอินเดียกลับมาและบางครั้งเราก็รู้สึกว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่ท่านได้กลับบ้านอีกหลังจากการเดินทางไกลเช่นนี้13 ปีหลังออกเดินทางจากทูลูฟานไปยังอินเดียพระถังซัมจั๋งผ่านทางนี้อีกตอนขากลับ แต่ทว่าไม่มีเมืองเกาชางให้เห็นดังเก่าอีกแล้ว ทหารจีนเข้ารุกรานด้วยจักรพรรดิราชวงศ์ถังกลัวว่าหัวเมืองห่างไกลจะหาประโยชน์บนเส้นทางสายไหม ซากของเมืองเกาชางซึ่งถูกขุดพบในศตวรรษนี้ มีวัตถุมากมายที่ทำให้เราเห็นภาพในอดีตอันไกลโพ้น รูปปั้นของทหารที่มีใบหน้าน่ากลัว แต่สตรีผู้เป็นแบบฉบับของยุคของเธอ มีใบหน้าที่งดงามตามแบบฉบับของเกียวโตในญี่ปุ่น พ่อค้าจากตะวันตกที่มีจมูกโค้งงุ้มแบบนี้น่าจะเป็นที่คุ้นตาในเมือง ศาสนามานิคีซึ่งมาจากเปอร์เซียมีหลักใหญ่อยู่ที่การบูชาไฟ ผสมผสานกับศาสนาพุทธและคริสต์ ศาสนานี้ค่อนข้างเป็นที่นิยมในแถบนี้ นอกจากนั้นยังมีหมอสอนศาสนาเนสเตเรียน คริสเตียนซึ่งหนีการกวาดล้างมาจากตะวันตก ใบหน้าของคนเหล่านี้เหมือนพวกเติร์กแต่เครื่องแต่งกายจะดูเป็นแบบพื้นเมืองมากกว่า จีนเรียกศาสนาคริสต์นิกายเนสเตเรียนว่าจิงเจี้ยว และในสมัยราชวงศ์ถังนิกายนี้ได้ถูกเผยแผ่ไปถึงนครหลวงฉางอาน ด้านตะวันตกของที่ราบแอ่งกระทะทูลูฟานมีปราสาทเจียวเหอเป็นประการ มองจากเครื่องบินดูใหญ่โตราวกับเรือเดินสมุทร มันเป็นป้อมปราการธรรมชาติที่อยู่ที่ส่วนบนสุดของหน้าผา กว้าง 1,000 ฟุตหรือ 300 เมตรและยาวกว่า 1 ไมล์หรือ 1.5 กิโลเมตร เมื่อจีนยึดเกาชานได้แล้วจึงสร้างป้อมปราการขึ้น เพื่อใช้เป็นที่ปกป้องดูแลเขตแดนและดูแลดินแดนทางตะวันตกไปพร้อมๆกัน สมัยราชวงศ์ถัง ปราสาทนี้เปรียบดังกำแพงเมือง มีทั้งเขตพระราชฐานและวัดทางด้านเหนือ ที่ทำการรัฐอยู่ตรงกลาง และเขตที่อยู่ของสามัญชนทางด้านใต้ จากบันทึกของราชวงศ์ถังมีคน 7,000 คนอาศัยอยู่ในกำแพงนี้ ซากปรักหักพังของสิ่งก่อสร้างในปราสาทนี้ เหลือให้เห็นแค่สีเป็นชั้นๆกันเท่านั้น ตัวปราสาทสร้างขึ้นโดยการสกัดภูเขา คนสมัยโน้นแกะสลักปราสาทบนหน้าผาเหมือนที่พวกเขาสลักพระพุทธรูปบนผนังถ้ำ ปัจจุบันคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าช่างโบราณยังอยู่แถวๆนี้ ที่นี่เคยเป็นด้านใต้ของเมืองซึ่งเป็นส่วนที่อยู่อาศัยของคนส่วนใหญ่ ถ้าเป็นสมัยนี้คงเรียกได้ว่าเป็นย่านดาวเทา ข้าราชการแต่งตั้งโดยจักรพรรดิถังซึ่งต้องเป็นชาวจีนแน่นอนแต่ชาวบ้านทั่วไปนั้นมาจากผู้คนมากมายหลายเผ่าพันธุ์ เราได้ทราบจากบันทึกที่ยังหลงเหลือว่ามีคนที่มีชื่อแบบอิหร่านและตุรกีอาศัยอยู่ที่นี่ ดังนั้นก็น่าจะมีคนจากเชื้อสายอื่นๆด้วยเช่นกัน ที่นี่เราจะรู้สึกเหมือนคนเมื่อพันปีที่แล้วยังมีชีวิตอยู่ ที่ประกอบอาหารก็ยังคงเหลือไว้ให้เห็นชัดเจน นอกจากนั้นยังมีที่ที่เคยเป็นบ่อน้ำกระจายอยู่ทั่วไป เราจะไม่รู้สึกเลยหรือว่ามันมีอายุกว่าพันปีแล้ว ถ้าลองเงี่ยหูฟังดีๆ คุณอาจจะได้ยินเสียงหญิงสาวกำลังตักน้ำก็ได้